พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มตรงและแปดโมงเช้านะคะ แต่ละวันก็จะมีเรื่องราวดีๆค่ะที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมทีวีดาวเทียมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ รวมถึงบางเทปค่ะ ก็จะมีแง่มุมดีๆที่คุณผู้ชมสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเอาไปปรับใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและการทำธุรกิจของท่านได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะวันจันทร์ค่ะ ส่วนวันอังคารก็เช่นเดียวกันเรามีตัวอย่างดีๆนะคะของคุณเพื่อนช่างค่ะ
ครับผม ครับ
ที่อยู่ในชุมชนคนดาวเทียมของเราอาจจะทำธุรกิจจานดาวเทียมแล้วประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่
หรืออาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จที่สุดของเขาหรอกแต่เขาสามารถที่จะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเขานะคะ
ครับ
รวมถึงแง่มุมของการทำธุรกิจให้เป็นแบบอย่างสำหรับคุณผู้ชมได้
อืม
ส่วนวันพุธอันนี้ก็เฮฮาปาจิงโกะนะคะ
ครับ
แต่นอกจากความสนุกสนานจากชัดล้านแฟมิลี่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแง่มุมใช่คุณผู้ชมก็อย่าเอาฮาอย่างเดียวค่ะเราต้องมีสาระด้วยเออมี
<chuckles> ครับ ครับ อา มีแง่คิดอืมครับผม ครับ ใช่
พี เอส ไอ ทั้งทีนะคะ ส่วนวันพฤหัสค่ะก็เต็มที่กับผู้ชายคนนี้เลยผอ.พรชัยสินธุเจริญจาก
ๆครับ <chuckles>
เอ็ม เทค นะคะ
ครับผม
จะมาบอกนะคะในเรื่องของข้อมูลสินค้าของ พี เอส ไอ นะคะ ในเรื่องของเทคนิคการติดตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานระบบหรือว่างานบ้านตอนนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะง่ายนะ
ครับผม ใช่
แต่คุณเพื่อนช่างบางคนเนี่ยก็ยังเจอปัญหาอยู่นะคะบางครั้งก็ไม่รู้จะสอบถามใครดีนะคะโทรเข้ามา
ครับ อืม
call center ก็สายไม่ค่อยว่าง
มี <chuckles> อย่าไปแซวเขาอืม
อ๋อ
ตอนนี้ว่างแล้ว <chuckles>
ก็ ว่างแล้วนะคะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งอย่างอ่ะซึ่งวันพฤหัสเนี่ยแหละพี่เล็กก็จะมาไขข้อสงสัยนะคะบางครั้งที่คุณเพื่อนช่างเองอาจจะมีคำถามก็สามารถที่จะส่งเข้ามาได้ค่ะ
ว่างแล้ว ครับผม ครับ ครับ ครับ
ทั้งทาง Facebook ก็ได้นะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แซด แอนเซอร์ หรือจะทางอีเมลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ satanswer แอท ไซน์ พี เอส ไอ เอส เอ ที ดอท คอม ค่ะ เราก็จะรวบรวมคำถามต่างๆนะคะ มาถามพี่เล็กให้พี่เล็กเป็นคนหาข้อมูลมาตอบค่ะหาข้อมูลมาชี้แจงให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ
ครับ ครับผม
และสำหรับวันนี้ค่ะ ขออนุญาตเอาใจสำหรับคุณเพื่อนช่างที่รับติดตั้งงานระบบนิดนึงตอนนี้โรงแรมอพาร์ตเมนต์ก็ขึ้นอยู่เยอะเหลือเกิน
ครับผมครับ ครับ
ทั่วทุกพื้นที่ทุกหัวระแหงนะ
ใช่ๆ
เป็นเหมือนว่า ธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์อะมันจะได้รับการตอบรับที่ดีทุกคนก็อยากจะเป็นเจ้าของตึกเจ้าของคอนโดอพาร์ตเมนต์โน่นนี่นั่น
ครับ ใช่ๆอาใช่ อยากจะกินยาว <laughs> เออ
ใช่ มันเหมือนแบบว่า เอ้ย พอมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันเป็นเสือนอนกินนะเอ
ประมาณนั้น อาใช่
อแต่หารู้ไหมว่าตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยคือมันก็อาจจะยากนิดนึงหลายอย่างทั้งเรื่องของการลงทุนเรื่องของเส้นสายก็ต้องมีบางพื้นที่
อืม ใช่ใช่ ครับผม ใช่ใช่อุ้ยมีด้วยเหรอ
<laughs> บางพื้นที่อะไรอย่างงี้อันนี้ไม่รู้
<laughs> บางพื้นที่นะ
อันนี้ไม่รู้
อืมอืม
นะคะ แล้วก็มีเรื่องของทุนทรัพย์แหละนะคะ
ครับผมใช่ใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรายละเอียดของตึกแต่ละตึก
ครับ
เราจะต้องมาใส่ใจด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของระบบการรับชมทีวี
ใช่ใช่ใช่
นะคะ วันนี้คุณเพื่อนช่างเองอยู่ที่ร้านเนี่ยก็อาจจะได้เจอคุณลูกค้าเดินเข้ามาบอกว่าเนี่ยช่างช่วยแนะนำหน่อยสิ
อืมใช่
พอดีมีตึกขึ้นร้อยกว่าห้องเนี่ยไม่รู้จะลงระบบทีวีแบบไหนดีทีวีดิจิตอลดีไหมเคเบิลทีวีเป็นยังไงหรือทีวีดาวเทียม
ใช่ใช่ นี่แหละนี่แหละ มี ครับ ครับผม
นะคะ แบบที่บ้านฉันใช้อยู่เนี่ยมันจะมาใช้ที่ตึกได้หรือเปล่า
ใช่
วันนี้พี่เล็กค่ะ
นั่นแหละ
ก็เลยจะมีข้อมูลมาให้เราเลือกสรรนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นข้อมูลที่คุณสามารถที่จะไปบอกต่อสำหรับคุณลูกค้าได้
ใช่
งานระบบสำหรับโรงแรมอพาร์ตเมนต์มีแบบไหนบ้างยังไงคะ
อ่า วันนี้เนี่ยจะมีอยู่สามแบบแล้วกันให้เลือกแต่เพื่อนช่างหรือว่าอ่าเจ้าของโครงการที่ดูอยู่เนี่ยก็อาจจะไปวิเคราะห์เองว่าท่านจะเลือกแบบนี้ท่านจะได้เรียกถูกไม่ใช่อะไรเพราะว่าอ่าบางครั้งเนี่ยก็รู้นะว่าอยากอยากได้แบบนี้แต่ไม่รู้ว่าไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ เอ้า
อย่างที่น้องนิกบอกว่าไอ้ดูแบบเหมือนที่บ้านอย่างเงี้ยเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะเวลามามาซื้อใช่ไหมครับเวลาจะมาบอกช่างวันนี้ก็จะมีอยู่สามแบบหลักๆไม่ไม่ยากเลย
เหรอ ค่ะ อ๋อ อืมอืม คุณผู้ชม คุณ คุณผู้ชมเนี่ยไม่รู้ไม่เป็นไรนะแต่คุณเพื่อนช่างไม่รู้นี่น่าตีมากอะ <laughs> ค่ะ
ครับผม อ๋อเออต้องรู้ครับต้องรู้ <laughs> ครับผม
มีสามแบบอะไรบ้าง
ก็ อ่าแบบแรกผมเรียกว่าเป็นแบบ M-Box แล้วกันเพื่อจะให้เข้าใจง่ายๆก็จะเป็นกล่องที่เรามานำเสนอนั่นแหละ
ค่ะ อืม นี่นี่แบบนี้
แบบนี้เลยก็คือเป็นแบบ
อ่า
M-Box นะครับ
ก็คือจะมี สิบ ช่องนะ ปัจจุบันนี้นะ
ใช่สิบ สิบสี่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบแปด
สิบสี่ยี่สิบ อ๋อโอเค
นะครับก็มา mix กันได้นะครับก็จะเป็นยี่สิบแปดช่องสูงสุด
อืม และที่สำคัญก็คือจะต้องเป็นที่มี โอ ที เอ แล้วด้วย
อ่าใช่ครับใช่ครับก็คือชุดแบบแรกนะครับ
โอเค ค่ะ
แบบที่สองก็เรียกว่าเป็นแบบ Advanced Advanced ก็แน่นอนมันต้องสูงกว่า
ค่ะ
M-Box แน่นอนแต่ว่าตัว
ค่ะ สูงกว่านี่คือหมายถึงรูปร่าง
คือ ทั้งทั้งรูปร่าง <laughs> ทั้งทั้งราคาเลย
อ๋อ โอเค
ก็ใครมีงบประมาณก็อาจจะลงเป็นแบบแบบ Advanced อะไรอย่างนี้ก็ให้ให้ให้เลือกเดี๋ยวจะพูดถึงรายละเอียดว่าเป็นยังไง
อ๋อ อืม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 ค่ะ
แบบที่สามก็คือแบบเหมือนในบ้านเลยก็คือแยกเครื่องแยกอิสระแล้วก็สามารถที่จะดูได้โดยใช้รีโมทของเครื่องรับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าหรือกล่องของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนช่องได้เป็นหลายร้อ้
โอ
ยช่องนะครับ
งั้นแปลว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้รู้จักถึง
ครับผม
สาม แบบด้วยกัน
อ่าสามแบบเลย
นะคะรู้จักถึงข้อดีข้อเสียความแตกต่าง
ครับผม อ่าใช่ครับ
ความเหมาะสมนะคะ
ครับผม
ที่เจ้าของโครงการรวมถึงคุณเพื่อนช่างเองเนี่ยจะได้นำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้
ใช่ครับ ครับผม
เอาแบบแรกก่อนค่ะ เจาะลึกรายละเอียดกันเลย
ครับผม แบบแรกก็คือแบบอ่า M-Box
ค่ะ
ซึ่งอ่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะการส่งออกมาด้วยสายเส้นเดียว
อืม
เส้นเดียวคือจากตัว M-Box เองเนี่ยพอ output ออกมาเนี่ยก็จะใช้สายแล้วไปแยกเป็นชั้นต่างๆ
ที่เราเรียกว่า
ที่ให้ดู
เอช เอ็น
ใช่ เอช เอ็น
ตึกหนึ่งตึกจะมี เอช เอ็น อยู่หนึ่งจุด
หนึ่งจุดใช่
นะคะจุดที่ว่านั้นน่ะก็คือจะลงเครื่องแบบนี้แหละ
ถูกต้องครับผม
อ่าอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกกี่ช่องล่ะถ้าสิบ
ใช่ครับ
ช่องก็แค่ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเล็กๆนิดเดียวนะครับใช่
อ่าจบเลยนะคะแต่ถ้า ยี่สิบ ช่องเอาสองตัวนี้อ่าไป mix รวมกันนะคะ
ก็เอาสอง อ่าสองตัวรวมกัน ใช่ครับ
สิบสี่ ช่อง ยี่สิบสี่ ช่อง แล้วแต่เจ้าของตึกเขาจะเลือกอืม
ใช่ใช่นะครับ นี่เป็นแบบนี้ ทีนี้เวลาเราเลือกแบบนี้เพราะอะไรก็คืออันแรกเลยก็คือในเรื่องของราคา
ค่ะ
เพราะว่าตัวชุดงานระบบอ่าถ้าช่องไม่เยอะราคาก็จะไม่ไม่ไม่สูงมาก
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยเวลาอ่าเรามีงบประมาณมาคือส่วนหนึ่งแหละ เจ้าของโครงการจะมีงบประมาณมาให้ก้อนหนึ่งละ
คือไว้ในใจ
อ่าไว้ในใจแล้วก็
หรือว่าบอกช่างเลย
จะจะมาบอกช่าง
อ๋ออ๋อโอเค
คือเขาจะมีกันไว้ส่วนหนึ่ง แล้วเขาจะมาบอกช่างว่าเขาทีแรกเขาก็คงจะไม่บอกหรอกว่าเขามีงบเท่าไหร่
อือฮึ อืม <laughs>
<laughs> เขาก็คงจะมาถามช่างว่าควรใช้งบเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่อื
เราก็
ม
นำเสนอไปอาจจะสามหมื่นสี่หมื่นก็แล้วแต่ว่าโครงการ
ค่ะ ใหญ่เล็ก
นั้นเนี่ย อาจจะต้องเดินสายใหม่ไหม
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดว่าเป็นโครงการเก่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะต้องเผื่อนิดนึงในการที่จะไปซ่อมแซมภายใน
งั้นแปลว่าเจ้าของโครงการหรือคุณลูกค้าเองเนี่ยพอเดินเข้ามาไม่ใช่จะได้คำตอบเลยนะ
อ่านะครับ ครับ ใช่ใช่
คุณเพื่อนช่างอาจจะต้องถามต่อนิดนึงว่าตึกนานหรือยังก่อนหน้านี้เป็นระบบอะไรอยู่เดินสายไว้กี่ปีแล้วเออซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าจะต้องไป
ไป ตึกนานหรือยังอ่า ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องนี่แหละ
survey หน้างานอีกด้วยซ้ำ
ถูกต้องถูกต้อง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือสายอาจจะเดินไม่นานนะ แต่สายคุณภาพไม่ดี
ค่ะ
อันนี้ก็มีปัญหาเช่นกัน
เออ
เพราะว่าเขาอาจจะมองว่าสายอะไรก็ได้
อือฮึ
ทีนี้สายอะไรก็ได้เนี่ยเราเจอมาเยอะแล้ว เพราะว่าตัวสายนำสัญญาณเนี่ยปัจจุบันเราดูแค่หน้าตาไม่รู้แต่ว่าตัวโครงสร้างต่างๆเนี่ยมันมีเรื่องของทองแดง
อืม ค่ะ
มีเรื่องของเหล็กเรื่องของอะไรต่างๆ
ค่ะ อือฮึ
ที่เราจะต้องดูให้ละเอียดนิดนึงว่าถ้าเกิดโครงสร้างไม่ดีมันก็ใช้ไม่นาน
อืมอืม
คือไม่ได้ว่าติดนานแค่ไหนหรอกนะ
อืม
ไม่ไม่ได้บอกได้ว่าจะสักห้าปีสิบปี
เออแล้วมันจะโอเค
บางครั้งสองปีเสียเลยก็มี
โอ
อ่าฉะนั้นต้องระวัง
้
อันนี้ก็เพื่อนช่างเขาก็จะไปดูเบื้องต้นก่อนว่า
อ่า
คุณใช้สายอะไรแล้วมันมีมันมันมีสเปคไหม
ค่ะ
สมมติว่าสายไม่มีสเปค
ค่ะ อือฮึ
อันนี้แหละเขาจะต้องเสี่ยงแล้วล่ะว่าเพื่อนช่างของเราก็จะต้องเสี่ยงแล้วว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีในระยะยาว
อืม อ๋อถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกเนี่ยที่คุณเพื่อนช่างอาจจะต้องฉุกคิดก่อนเลย
อ่านะครับ ครับผม
ก็คือว่าอย่าเพิ่งบอกลูกค้า
ใช่
ว่างบประมาณเท่าไหร่นะคะหรือจะบอกเป็นประมาณก็ได้อ่ะประมาณประมาณเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยซึ่งอาจจะต้อง
ใช่ใช่ ประมาณประมาณ ครับ ครับผม
survey ดูรายละเอียดหน้างานอีกทีนึง
ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณบอกไปมันมัดตัวเองนะ
ไม่คืออย่างนี้น้องนิกมันอาจจะเป็นไปได้คือเราบอกได้นะน้องนิกแต่บอกในส่วนของ
<chuckles>
เอช เอ็น คือหัวจ่ายอย่างเดียว
โอเค
ก็คือเรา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 รู้นี่ว่าตัว
โอเค
M-Box เนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่
นะคะเท่าไหร่
แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องติดจานติดอะไรเรียบร้อยเนี่ย
อืมอืม
ส่วนใหญ่ก็จะคิดกันที่ว่าออกจาก M-Box เนี่ยแล้วเข้าทีวีแล้ว test ดูว่าชัดแล้วนะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยคือช่างจะรับประกันอยู่ในส่วนของ เอช เอ็น
ค่ะ
ในส่วนของภายในเขาจะมีการแยก
แยก
ไปอีกว่าสมมติว่าแก้หนึ่งจุดเนี่ยหนึ่งจุดอาจจะมีราคาอยู่แล้วมาตรฐานเลยนะครับประมาณสามร้อยถึงห้าร้อย
ค่ะ ค่ะ
บาท ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขา
อืม
เสียบเข้าไปในตึกนะครับ
ค่ะ
เอช เอ็น พวกนี้เนี่ยเสียบเข้าไปปั๊บเนี่ยจะดูได้แน่นอนอย่างน้อยเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะชัด
อืม
จะดูได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะแก้ไขเล็กน้อยก็อันนั้นแหละครับค่อยแยกค่าใช้จ่ายมา ว่าเขาเขาเสียค่าใช้จ่ายในส่วนที่เหลือเนี่ยเท่าไหร่ซึ่งไม่เยอะแล้วนะครับก็จะคร่าวๆไว้ได้อยู่แล้วว่าประมาณเนี่ยงบอย่างเช่นเขาบอกว่า
โอ้
สี่หมื่น
ค่ะ
อ่ะ สี่หมื่น นี่คือ เอช เอ็น ได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างเงี้ยดูได้แน่นอนแล้วก็พอเสียบเข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะเป็นจุดละ
อืม
สี่ร้อย บาทสมมุติต้องไปแก้ไขปัญหาก็ใส่
อืม
splitter เปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยอันนี้ก็ก็ก็คิดเป็นจุดๆไปนะครับ
โอ้
อ่า
อะ
ก็จะเป็นอย่างนี้
รายละเอียดต่างๆนะคะ คุณเพื่อนช่างอาจจะต้องเข้าใจก่อนนะเออ
ครับผม
บอกลูกค้าเนี่ย เอช เอ็น ก็คือ เอช เอ็น
ใช่
ราคาซึ่งเราประมาณการได้อยู่แล้วว่าเราซื้อจากออฟฟิศมาเท่านี้เราจะได้กำไรเท่านี้นะคะ
ครับผม ใช่ใช่
ส่วนค่าแรงหน้างานที่คุณจะต้องไปแก้ปัญหาเพิ่มเติม
ครับ
โอ้โห ถ้าคำนวณไม่ดีนะโอ้โหทุกข์นะคะ <laughs> ทุกข์เลยแหละ ขาดทุนก็
<laughs> เออไม่ไม่ไม่ค่อยมีฮะไม่ค่อยมีขาดทุนหรอกเพราะว่าในในส่วนของการแก้ปัญหาเนี่ยจริงๆใช้ใช้ใช้เงินไม่เยอะน้องนิกเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นแค่สายกับตลับแยกเล็กน้อย
เออไม่ค่อยมีนะ อืม โอเค
แค่นั้นเองฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเราเราต้องคำนึงเพิ่มผมผมเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งก็คือเรื่องของจำนวนชั้นของห้อง
ค่ะ อ่าฮะ
อาจจะต้องตรงนี้แหละที่ว่าต้องต้องต้องระวังนิดหนึ่งว่าค่าใช้จ่ายมันจะขึ้นอยู่กับชั้นของห้องว่าที่ยิ่งสูงสูงเนี่ยแสดงว่าสายหรือตลับแยกเนี่ยอาจจะต้องต้องต้องคำนวณนิดหนึ่ง
เยอะแล้วก็ปล่อยยาวอย่างเงี้ย
อ่าใช่แล้วก็มันจะมีปัญหาเยอะกว่าแต่ถ้าเกิดว่าชั้นไม่เยอะอย่างประมาณสักสามชั้นสี่ชั้นเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ท่านรับได้เลยนะรับงานได้เลยเพราะว่าปัญหาจะน้อยมากหรือว่าเราเดินสายก็อย่างมากชั้นละห้าเมตร
อืม อืม ค่ะ
ก็ถ้าสี่ชั้นก็ยี่สิบ ยี่สิบเอาตีว่าสามสิบเมตรเลย
ค่ะ
รับรองว่าสายเนี่ยท่านใช้ไม่เยอะนะครับก็จะพอที่จะคร่าวๆราคาได้ครับประมาณนี้ครับ
อืมอืม อ๋ออ่ะลองพิจารณาแต่ทีนี้ระบบนี้เองค่ะ
ครับผม
M-Box ก็จะมีข้อดีกับข้อเสีย
ครับผม อ่าใช่ใช่ในส่วนของข้อดีแน่นอนก็คืองบประมาณที่บอกแล้วว่ามันไม่ได้สูงมากในการที่จะ
อืม อืมประหยัด
ติดตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือทีวีในห้องเนี่ยใช้รีโมทของทีวีได้เลยไม่ต้องมีกล่องแยกต่างหากมาเพื่อเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องมาสับสนแบบว่ารีโมทหลายอันหรือว่ากดผิดกดถูก
อ่าใช่ ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้รีโมทผมเต็มบ้านเลย <laughs> ทั้ง Blu-ray ทั้งทีวีทั้งเครื่องเล่นทั้งอะไรเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยรีโมท
<laughs> ใช่ใช่ ก็คุณฮาร์ดแวร์ไงคุณสะสม
อ่าใช่ใช่เราก็ลองหลายๆแบบเนาะเราก็ test ว่าอันนี้เป็นยังไงอันนี้เล่นแล้วดีไหมอะไรเงี้ยก็จะได้มาบอกเพื่อนช่างได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีใช่ไหม
<laughs> โอเค ค่ะ อืม ค่ะ โอเค โอเค อ่ะ แต่เอาเป็นว่าสำหรับคนที่อยู่ในตึกนั้นถ้าใช้ระบบนี้คุณถือแค่รีโมททีวีของคุณนั่นแหละ
ครับผม ใช่ใช่
นะคะก็สามารถที่จะเปลี่ยนช่องได้เลยไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบบว่า
ครับผม
เอ้ย กดผิด เอวี
อ่าใช่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงช่องรายการ
หนึ่ง เอวีสอง ไม่ต้องกังวลอืม ค่ะ
คือเปลี่ยนแค่จุดเดียวหมายความว่าจุด เอช เอ็น ตรงนี้แหละ
อืม
เราบอกว่ามีช่องรายการใหม่นะอยากให้ลูกค้าในลูกลูกบ้าน
ค่ะ
ที่ดูในตึกเนี่ยสามารถที่จะดูช่องใหม่ๆได้ก็ไปถึงจูนตำแหน่งเดียว
ค่ะ อือฮึ
ก็คือที่ เอช เอ็น แล้วช่องใหม่จะเข้าไปสู่ในห้องได้เลยทุกห้องเหมือนกันหมดเลย
อ๋อโอเค
จะง่ายมากนะครับ
อุ๊ยไม่ต้องไปนั่งไล่จูนทีละช่องทีละห้องอย่างงี้โอ้โฮ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนะครับนี่คือข้อดีนะครับ
อะ ข้อเสีย
อ่า ข้อเสียในระบบนี้ก็มีเช่นกันนะครับก็คือช่องเนี่ยมันไม่ไม่เยอะอย่างที่บอกสิบสิบสี่
อือฮึ ๆ
ยี่สิบ ยี่สิบสี่ยี่สิบแปดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะคนที่เคยดูแบบเครื่องแยกก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เยอะนี่นะแต่
ค่ะ ค่ะ เออ ไม่มีช่องที่ฉันเคยดู
อ่าแต่เขาก็จะเลือกมาให้บางส่วนแล้วล่ะก็คือยิ่งช่องน้อยเนี่ยข้อดีของมันก็คือในเรื่องของการที่คัดจริงๆนะเอาช่องดีๆมา
ค่ะ อะฮะ <chuckles>
ไม่เอาแบบขายยงขายยาอะไรตัดทิ้งหมดเลย
ค่ะ อ้าวแต่มันเป็นช่องโปรดของฉันนะ
เออเธอจะดูเหรอ <laughs> ไม่น่าดูนะเออแล้วก็ตัดออกก็จะเหลือช่องที่เด็ดๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นหนังการ์ตูนเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเลือกมาให้ก็จะทำให้ช่องเนี่ยคัดแต่คุณภาพจริงๆมาส่งครับผม
<laughs> โอเค ค่ะ อืมอะ
ครับ
นะคะ อันนี้คือระบบแรกค่ะ ที่เราพูดคุยชี้แจงให้ข้อมูลแล้วกันนะคะ
ครับ
คุณเพื่อนช่างเองรวมถึงคุณผู้ชมที่เป็นเจ้าของตึกอพาร์ตเมนต์ก็จะได้เข้าใจนะคะ ยังมีอีกสองระบบค่ะ ที่เราจะมาทำความรู้จักเขาให้มากขึ้น จะได้เป็นตัวเลือกนะคะ
ครับผม
ที่จะไปใช้ในตึกของเราเองนะคะ จะเป็นยังไงตามต่อในเบรกหน้าพักสักครู่เดียวค่ะ